ผาสุดแผ่นดิน จังหวัดชัยภูมิ
สนุกไหมสองนิ้วหน่อย สองนิ้วเลยค่ะ
ตะกี้
ไม่ต้องมาจักจี้
ชูสองนิ้วสองนิ้วหน่อย
เออหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เข้าสู่อุทยานแห่ง
ฮัลโหลฮัลโหล
หรือ
เย็นไหมคะ
จะอยู่ที่คนละ 25 บาทถึง
ฮัลโหลเด็ดใช่ไหม
เย็นไหม
300 บาทค่ะ
ฮัลโหลคุยกับฝรั่ง
และป่าทั้งสองข้างทางของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
สวัสดีฝรั่ง
ก็จะเป็นป่าดิบแล้งค่ะ
เราเย็นไหมคะ ดีไหม
ป่าดิบแล้งนะคะ ก็จะเป็นพืชที่ได้ผลัดใบจะเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีค่ะ ส่วนชั้นบนนะคะ ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยกระดง
อากาศไม่ร้อนเลยครับลมเย็นมากนะครับ
สะเดาทรายยางนาและตะเคียนหินค่ะ
ตอนนี้ถึงจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงนะครับแต่ด้วยความที่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์และก็ร่มรื่นนะครับ
ส่วนพืชชั้นล่างนะคะก็จะถูกปกคลุมไปด้วย
รวมถึงบรรยากาศมันอยู่
ค่ะหญ้าหวานและหญ้าคาค่ะ
จุดที่ค่อนข้างจะสูงทำให้อากาศ
ส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่นะคะก็จะเป็นสัตว์จำพวกลิงจำพวกน้อยค่ะ
มีความเย็นแล้วก็มีลมพัด นะฮะ ตลอดทางที่นั่งมาบนรถนะฮะไม่รู้สึกร้อนเลยนะครับ
อย่างเช่นกระรอกกระแตกระต่ายป่าและก็สัตว์เลื้อยคลานทั่วไปค่ะ
อากาศเย็นมาก แล้วก็จะมีน้องๆนะฮะเป็นอาจิตอาสา
เที่ยวทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นสามแยกโกไวค่ะ
นะน้องๆอยู่ม .4 นะ อย่างที่น้องเล่าไปนะครับ มาบรรยายให้เราฟัง
แยกไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นลานหินงามค่ะ ขวามือของนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
ดีไหมดี
ก็จะเป็นจุดรอรถค่ะ
ชอบปะ ชอบใช่ไหมชอบมาก
สำหรับบริเวณถัดไปที่เราชมก็จะเป็นหิน
ที่พามาเที่ยว
จะเดินดิ
สนุกไหมคะ
ถึงแล้ว
ตรงนี้มันคือผาสุดแผ่นดินนะคะ เห็นไหมไปลองดูนะ อากาศดีมากเลย แต่เราจะเห็นเมฆเขาภูเขา
ขึ้นไปดูกันเถอะ
ไป
ให้ไปถึงก่อนนะ
รอป้าด้วยป้าตามไม่ทัน
ให้มันให้ไม่ล้มเหมือนตอนที่ไปวิ่งต่อกลางคืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิ่งแบบเร็วสุดเลยใช่ไหม
ระวังตกเขานะต้องรอป้าก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูที่ผาสุดแผ่นดินนะคะ
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยป้าต้องเนี่ยใกล้แล้วป้าใกล้เร็วเร็วใกล้แล้ว เฮ้ยทุกคน เอ้ย
มากเลยไหม
เห็นว่าเขา
แต่ต้องจับมือป้านะเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
อุ้ย
จับมือป้า เห็นไหม
น่ากลัวจริงๆเลย
เดินมา
อุ้ย อายุมา
เดี๋ยวยืนตรงนี้ เฉยเฉยหันหน้าหาป้า หันหน้าหาป้า หันหน้าหาป้าด้วยบ๊ายบายกล้องไง ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าผาบอกดิ
หน้าผา
สูงไหม
สูงดิ
สูงไหมคะ
สูง
นู่นวิวเขาฝั่งนู้นสวยมากเลยไหม
ดีดี
ว่า
อุ้ยแต่ดูข้างล่างนี่
ใช่ไปตรงนู้นไหมไปตรงนู้นไหม
อุ้ย นี่ไปดูดู น่ากลัวนะ
ช้าช้า
ตอนกลางคืนน่ากลัวนะ
เดี๋ยว ยืนเลยป้าจับอยู่ยืนเดินลงมา
มันลื่นนะ
ไม่ลื่นป้าจับอยู่
ลื่น หุย
ไปหนึ่ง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 ดูก่อน เขาไม่ใช่ทหารเขาเรียกว่า เจ้าหน้าที่อุทยาน กรมป่าไม้เป็นกรมป่าไม้
ติดเสื้อทหารนะ ทหารก็มาด้วย เฮ้ยข้างบนน่ากลัวนะ แต่ตอนกลางคืนขึ้นมาแล้วน่ากลัวดีเนาะ
ใช่น่ากลัวมาก
ไม่มีอะไรกั้นให้ด้วยอ่ะ
ใช่
ทำไมไม่ให้มีอะไรกั้นด้วย น่ากลัว น้ำก็มีด้วย
ชูแขนขึ้นมา เราอยู่ที่ผาอะไร ผาสุดแผ่นดิน
ผาสุดแผ่นดิน
เอาใหม่เดี๋ยวอยู่ที่ไหนคะ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ ป้าดูตั้งแต่ไกลๆนู้นสิ มีเรือไหมนะ
ไม่มี
เฮ้ยแต่ไกลๆตรงนู้น เห็นนะเห็นนะ
ไม่ได้ต้องจับป้าต้องจับด้วยเดี๋ยวใจตก
หมอกด้วย ป้าถ้าไกลๆตรงนู้นไม่เห็นหมอกด้วยใช่ไหมไปลองกัน
เดี๋ยวรอป้า
ขึ้น
รอป้าก่อนต้องให้ป้าจับมือด้วยเพราะว่าอันตรายนะคะ ไปคนเดียวไม่ได้ ลมเย็นมาก
หุย น้ำเยอะเลย
เย็นมาก
หูก็นึกว่าเดเด้ เสียวอ่ะ
ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้นะห้ามขยับออกไปนะป้าจะปล่อยมือนะเฉยนะหันหน้า เอออย่ากระโปรงลงดิ หันหน้าหาป้าหน่อยหันหน้าหาป้าหน่อยค่ะ หนาวไหม ลมเย็นเนาะ
เย็น ค่ะ ไปลื่นหรอกมันไม่มีน้ำมันแค่เย็นเฉยๆยายลองนั่งดูสิ
ระวังนะลูกนั่งดี
นี่ นั่งสองคนดีกว่า
อุ้ยกระโปรงเปิดนั่งดีๆ มามีใจถ่ายรูปกัน ใจถ่ายรูปกัน ไป อ่ะแล้วมีใจ
ใจมองกล้องใจจะลุกไปไม่ได้ใจนั่งใจนั่งเฉยห้ามลุกครับ
อย่าลุกไปเดี๋ยวลุก ห้ามลุกห้ามลุกอันตราย
หนูจะทำแบบนี้
เนี่ยมองกล้อง
ครับคุณก็ตายไปหลังเบอร์ไป
แป๊บนึงเอาใหม่ เอาใหม่อ่ะ
นอนได้ไหม
เอาใหม่ได้อ่ะ
นอนได้ไหม
มีใจอ่ะ
นอนได้ไหม
อย่านอน
หนึ่ง หนึ่งมีใจถ่ายกัน เร็วมองกล้องดิ ขอโทษนะวันเอาใหม่มีใจมองกล้อง วิวดีมากมีใจ
ฟังหันมา
อ่ะเร็วมีใจมา
หนูอยาก
เอาหันหลังพาหน้ามาดูสิดูวิวนู้น
หันหน้าไป
ระวังลื่นนะ ไปเดินไปลูกเดินไปเลย เดินไปเลยค่ะเดินไปเลย
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย
ว้าว
ขึ้นเนินดีๆ
หนูขึ้นนี่
รู้จักดอกกระเจียวไหมคะ
แล้วก็ปลาดาว
ปลาดาวไม่มี มีดอกกระเจียวคุณใจเคยเห็นดอกกระเจียวไหม
ปลาดาวมีแค่ตอนเด็กใช่ไหม
ปลาดาวต้องอยู่ที่อควาเรียมลูกหรืออยู่ที่ทะเล ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ทะเล เราอยู่กันที่ ป่า
อุ้ย
ระวังลื่นนะลูก
ป้าเสียงแม่เสียงเหมือนตอนมืดใช่ไหม
อ๋อ
เสียงอะไร
วัน เขาบอกว่าเสียงเหมือนตอนมืด
เสียง
คือเสียงอะไร
ไม่รู้
ป้าเขาเรียกเสียงอะไรป้า จักจั่นขันร้องขันละ
ตั๊กแตนหรือเปล่า
จักจั่นไม่ใช่ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
จักจั่น
ตั๊กแตน
จักจั่น
ตั๊กแตน
โน คะ
ร้อนดี
ตอนนี้เย็นไหม
เย็นสิ
ใจเลยนะขนาดตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันก็จะมีลมโชยมาเป็นระยะระยะใช่ไหมลูก
เชื่อ
มีใจเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยเนาะ
ยินหอมจังเลยตัวเนี่ย
ชุดเราไม่ได้เหมาะเดินป่าเลยลูก เพราะเรามาจากงานแต่ง แต่ไหนๆเรามา ได้มีโอกาสมาแล้วเราก็ต้องมาแวะหน่อยนะลูกเนาะ
ค่ะ
ที่เนี่ยเขาเรียกว่า อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงาม รู้เปล่า
เฮ็น
อยู่ ที่จังหวัดอะไรมีใจรู้ไหมเราอยู่กันที่จังหวัดไหนตอนเนี้ย
นะ ไม่รู้ จำไม่ได้
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
ใช่ที่เนี่ยนอกจากมีหินแล้วนะก็จะมี ดอกกระเจียว
เสียวได้ดีนิด
ระวัง
ช้าๆรอตากันไหมหยุดรอตากันไหม
ค่อยๆเดิน หยุดก่อนหยุดรอตาก่อน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นนี่ อยู่ตรงดอกแขนสิ
ตรงไหน อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงปลาไผ่อ่ะ อย่าเข้าไปใกล้เผื่อมีงูนะ มาเที่ยวต่อ
ไม่มี
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ไม่มี
มานี่เอามานี่
เราตรงนี้สินี่
รอตรงไหนกัน
เราดูนี่
โอ้ย
เฮ้ยเข้าไปใกล้
ไม่เอาไม่เอาอย่าเข้าไปมีงูหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีรูอะไรไม่เอาเราไป
ไม่เอาลูก
ตรงต้นไม้ เดินป่าพามาเดินป่า ก็จะรอตารอตรงไหนเนี่ย
เราตรงนี้สินี่
ไม่ดี
เราตรงนี้ เราตรงนี้
บอลรอตรงนี้
โอ้ยนานเลยกว่าตาจะมา
ไปเรานำไปก่อนเถอะเผื่อเราจะจบทุ่งกระเจียวก่อนจะได้ถ่ายรูปก่อน
10 เมตรจะถึงแล้ว เก่งมากเราเดินมา300 เมตรแล้วใจ เดี๋ยวจะเป็นสะพานทางเดินละ เดินง่ายแล้วครับ ระวังลื่นนะเพราะว่า
ระวังนะ
สะพานอาจจะเปียก
ค่อยๆนะ อุ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง บอกแล้วใช่ไหมอย่าปล่อยมือแม่
อันนี้สะพานแบบที่สูง หนูเคยเดินแบบนี้กับเพื่อนๆหนูมันไม่เห็นจะล้มเลยนะ
เดินที่ไหนคะ
ก็เดินที่โรงเรียนตอนที่ไป พิพิธภัณฑ์การเกษตรไง ใช่
ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรมีแบบนี้ด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะค่อยๆเดิน
แต่แบบนั้นเป็นของ
เดินช้าๆครับ
เดินช้าๆเดินช้าๆ
ปลอมนะ ของจริงนะแบบตัวเดินได้ ตอนนี้อยู่ที่ย่าใหม่เลยอะ ย่าแสนสวย
ใจหันมาให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
แป๊บนึงค่ะถ่ายอยู่นี้
ป๊าป๊าถอยหน่อย อ่ะ ปากนะ
อยากไป
ถ่ายรูปก่อน
หากลับไปหาปลาแล้ว นานเกิน ให้ปลาถ่ายรูป
ระวังนะคนละพื้นระวังนะ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไปหยิบโทรศัพท์เลย
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไปหาโทรศัพท์ก่อน เอาทำเมื่อกี้ใช่ไหม
ใจอย่าเปิดกระโปรง
ทำกี้ไปพลังให้โยอะพลังให้โยไง
เองถ่ายบอลเองถ่ายเมื่อกี้ไม่ต้องพลังโยถ้าทำนี้น่ารักเลย
เดี๋ยว
พี่ใจจ๋า
ค่ะหนูอยู่ตรงนี้มีน้ำด้วย
เพลงเพลง
ยายก็เร็วๆสิ
เพลงเพลง
อุ้ย
นี่คืออะไรที่เช็คอิน น่ารักมากค่ะ ยิ้มเก่งจริงๆ เอาเดี๋ยวจะซื้อกล้องให้โตแล้วมั้งเนี่ย
แม่ถ่ายรูปให้มีจะมานั่งถ่ายรูปกับแม่ตรงนี้ให้ป๊าถ่ายให้หน่อยดูมานั่งตักกับแม่นี่ให้ป๊าถ่ายอ่ะเร็วสวยๆอ่ะมาถ่ายให้หน่อย มาถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะ มาเรามานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้ เดี๋ยวป๊าถ่ายให้ อ่ะนั่ง
ขอโทรศัพท์หน่อยเถอะ
เดี๋ยวก่อนป๊าจะถ่ายเราสองคนไง
มองกล้องค่ะ 1 2 3
หนูเอา
ก่อน
เดี๋ยวก่อนจิ้มเลย
ทำตัวซีก่อนทำตัวทำงี้ทำงี้ทำงี้ก่อนมาเร็ว
เอามือออกดิขี้เราอะไร1 2 3
ถ่ายแม่หน่อยอันจะถ่ายแม่หน่อย
แม่ยิ้มนะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายอย่างงี้ ถ่ายดิถ่ายดิ
แม่ขออีกไกลหน่อย
ถ่ายทั้งตัวถอยไปถอยไปถ่ายแม่ทั้งตัว ไหนแม่เช็คดิ ถ่ายได้เปล่า อ้ายสวยอะถ่ายอีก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 
แม่เอาท่าให้แบบเนี้ย
ได้
สองอันเลย
แม่ต้องถือกระเป๋าไง
กระเป๋าวางดิกระเป๋าวางแม่กระเป๋าวางดิ
ท่านท่านี้อ่ะท่านนี้อ่ะ แม่ทำท่านี้ถ่ายแม่ทำท่านี้ถ่ายด้วย อ่ะแม่ถอดแว่นแม่ถอดแว่นถ่ายแม่อีกถ่ายแม่อีก ฉีพอแล้วนะ
แม่ดูลูก
อ่ะ โอ้โห ลูกถ่ายให้สวยจริงๆ ไป ต่อไปพี่ตากล้อง
ขอถ่ายตรงนี้นะ
ได้
แม่อย่าไปดูสิดูถ่ายเอง
เอ้า
ไปให้ดอกกระเจียวมานี่สีชมพูนี่
นี่ไงใจเนี่ยถ่ายของจริงสิเนี่ย ซื้อกล้องเด็กให้อันหนึ่ง อ่ะมีใจ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไปถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายไหม
ถ่ายแม่สวยไหม
ถ่ายไหม
ถ่ายแม่ไหม ถ่ายยายไหมถ่ายแม่ไหม
ถ่ายใกล้ดิ
นี่
ถ่ายใกล้ยายหน่อย
ยายดูนี่นะ
เอามาให้ยายดูดิ
ไปเปิด
เช็คของเลย
เช็คของเช็คของ
มีเช็คของเลยไงกด
ไหนดูดิ
นี่เลื่อนอย่างนี้ ไหนเอาที่ถ่ายยายให้ยายดูดิ ไหนดูดิแม่ดูดิ ถ่ายยายยังวะ
ไม่มีเลย
โอ้ย นี่เป็นเล่นไป
อุ้ยถ่ายดีด้วย เอาดู
ไอ้ปะ
ขามันเนี่ย
ถ่ายตา
ขอเล่น
อุ้ยเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวไปนั่งของเขา
เขามาอาจจะตัดกิ่งตอนกิ่งไปต่อไป
ไป ตัดแต่ง
ช้าเดินช้าจะเดินช้าไปเดินมาพร้อมกับตากับยายดิ
ถ่ายก็ได้นี่ เดี๋ยวจะส่งให้โทรศัพท์ยายด้วยนะ
เดี๋ยวป้าได้ถ่าย
มันเลื่อนอ่ะ
ป้าจะหยุดก่อนจะหยุดรอแม่ก่อนรอมาพร้อมๆกันป้าจะได้ถ่ายให้ได้
อ่ะนี่
ตามติดป้าถ่ายไม่ได้เลยนะ เออ
ไม่เห็นตาข้างหลังเลย ตาก็มีอะไรเนี่ย ไม่ดีสักหน่อย
เขากัดไอ้ใจแล้วเจ็บแล้วน่ะเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหลังเท้ามันแดงแล้ว
มันทับมันหรือเปล่า
ไม่ครับหรอกมันน่าจะหลวม
อ๋อ มาอันนั้นไปอันนั้นมาเหรอ
มันก็อย่างไง คืบไง อ่ะถ่ายไหมสิ ถ่ายแม่ไหมสิอ่ะ
เออเขาเอาไว้หนูจะถ่ายเหมือนป๋า
โอ้โหน่ะ ตา
อยากได้มันป้าเดี๋ยวก็ล้มหรอกป้าเดินลำบากเลย
เวียนกัน นี่เท่ไหมเท่ไหม
เออถ่ายไหมโน่นยืนกันแล้วถ่ายไหม โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด ตั้งภาพ
แม่ถ่ายฟ้ามันเลยว่ะ
ตั้งภาพ
เฮ้ยดูลูกสิ
อะไรอ๋อให้ดูลูก
เช็ครูปก่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไรจะสวยสวยเดี๋ยวไปเช็คที่รถลูก
ไปแช็คที่นู่น
พอแล้วลูก เดี๋ยวหงายท้อง
เต็มไปหมดอ่ะ
ดอกกระเจียวไม่บานเลย
ดีว่าไม่ร้อนนะ
อู้เย็นดีจัง โอ้ถ้าร้อนอยู่เดินไม่เดินหรอกเป็นลม
เฮ้ยลืมผ่านตรงนี้เลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอแอบถ่ายรูปหน่อย ขอแอบถ่ายรูปได้ไหม
กันไม่ไหวแล้ว ชุดมันไม่เหมาะกว่าเดินอย่างนี้ไงอ่ะหนึ่งสองสาม
คอนเทนต์คอนเทนต์เร็ว
ไหนคอนเทนต์คอนเทนต์
Do you know when you call love, when to become one?
เฮ้
And I felt
แต่มองกล้องฟ้าดิ
มองกล้องดิ
like a boom
โอเค
in your arms I call home.
อ่ะเดี๋ยวไปรอรถกัน เถอะ
Do you know
ยายแมวเขาอุตส่าห์ไล่
when you call love, when to
อยากกินไอติมมาแม่
นะยังไงนะใจ
ทำไง
ยังไงนะ จะทำอะไรจะทำอะไร
ขอตั้ง
ขอก่อน
นี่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  เออจะกินไอติมคนเดียวไปเลย มาดูกลางคารมนู่น
ใช่
When I drown into your eyes, like a feels like.